เราภาคมืดภาคมารนะพญามารทั้งหลายนะ พญามารที่ชื่อเมคิน นะหรือว่าบริวารที่พ่วงพันทั้งหลาย นะ ที่กำลังดูดพลังชีวิตของคนวัดก็ตามนะของญาติธรรมทั้งหลายญาติโยมทั้งหลาย นะที่อยู่ภายนอกวัดก็ตามนะหรือผ่องถ่ายวิบากนะให้หมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหลายต้องลำบากอึดอัดขัดเคือง นะกดดันทั้งหลายนะแล้วก็ ถ่ายถ่ายยานวิถีนะไปสู่คนอื่นนะในการก่อกรรมทำเข็ญต่อเหล่าผู้โปรดต่อภาพรวมของ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะวัดวาศาสนาทั้งหลาย นะขัดขวางกิจการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะซ่องสุมกำลังนะในการก่อกรรมมืดๆนะ จ้องจะ สร้างอุปสรรครบกวนรังควานหมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหลายในทุกภาคส่วน ด้วยกำลังบารมีแห่งคุณเบื้องสูงและองค์มหาบารมีทั้งหลายในทุกภาคส่วน สิ่งใดก็ตามที่หมู่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารตลอดถึงลูกหลานบริวารทั้งหลายในภาคทิพย์ภาคหยาบยังคงดื้อดึงดื้อรั้นปฏิเสธปฏิฆะพยาบาทอาฆาตแค้น ซ่องสุมกำลังจ้องจะเอาคืนต่อองค์มหาบารมีทั้งหลายผู้โปรดสัตว์หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายการบั่นทอนการเบียดเบียนการสิงสู่การสร้างความทุกข์ทรมานให้หมู่เหล่ามนุษย์ทั้งหลายก็ล่อลวงการบิดเบือน ในคำสอนขององค์มหาบารมีทั้งหลายหมายจะครอบงำและควบคุมมนุษยชาติทั้งหมดทั้งมวล หรือสิ่งใดที่ยังคงดำเนินไปเพื่อการก่อกรรมทำเข็ญกลั่นแกล้งรังแกก่อความเดือดร้อนรำคาญปลุกปั่นยุยงโกหกตีสองหน้าสร้างเรื่องสร้างราวแทรกซ้อนผู้โปรดหรือบริวารที่พ่วงพันทั้งหลายสร้างเรื่องเดือดร้อนให้หรือทำให้หาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกกันหรือนำพาความเจ็บไข้ได้ป่วยโรคระบาดยาพิษจำแลงในรูปแบบของยาฉีดไปสู่ผู้โปรดแอบถ่ายวิบากหรือภูมิต่ำใส่ผู้โปรดทีเผลอซ้อนภาคหยาบมาพร่ำบ่นกลด่ากดดันผู้อื่นแอบแฝงในกลุ่มไลน์ด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์จ้องทำลายกันหรือส่งวิบากเวทนาเข้าในกลุ่ม การใช้เล่ห์กลในการขับไล่สายส่งหรือกีดกันขัดขวางไม่ให้มีที่อยู่ที่อาศัยการแทรกแซงความฝันหรือนิมิตจนสร้างความหวาดกลัวความลังเลความติดขัดข้องคาความแตกแยกทำให้ผู้คนทั้งหลายผู้โปรดทั้งหลายรวมไปถึงลูกเด็กเล็กแดงต้องสับสนวกวนอยู่ยากอยู่ลำบากกีดกันสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ออกห่างจากพระธรรมจากองค์มหาบารมีการทำร้ายทำลายตัดรอนบั่นทอนรบกวนรังควานกิจในการโปรดสัตว์ก่อให้เกิดความล่าช้าติดขัดข้องคาในบุญบารมีทั้งหลายในทรัพย์สินที่ควรจะได้รับขององค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์หรือดวงจิตอื่นทั้งหลายการมุ่งร้ายทำร้ายทำลายพระศาสนาองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สิ่งใดก็ตามที่แอบอ้างองค์คุณเบื้องสูงองค์มหาบารมีแอบอ้างกิจการโปรดสัตว์ด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์จะด้วยกายวาจาใจจะด้วยอภิญญาอิทธิฤทธิเดชใดๆก็ตามที่เบี่ยงเบนที่นำให้ผู้หมู่เหล่าผู้โปรดหรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต้องหลงเข้าใจผิดในองค์มหาบารมีหลงเข้าใจผิดในเนื้อหาพระธรรม หรือหลงไปยึดติดในลักษณะต่างๆทั้งรูปธรรมนามธรรมแห่งองค์มหาบารมี หรือหลงยึดติดในกระแสแห่งทิฏฐิที่ตนสร้างขึ้นในหมู่เหล่าสรรพสัตว์หมู่เหล่าผู้โปรด หรือใช้คำพูดบิดเบือนนำพาให้ผู้คนทั้งหลายต้องคล้อยตามจนยอมเป็นบริวารเพื่อการดูดพลังชีวิตเพื่อคัดง้างกับพระธรรม จนเป็นสิ่งปิดบังพระธรรมหรือกลายเป็นสิ่งตัดรอนบั่นทอนให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ไม่ได้สว่างไสวตามพระธรรม และขณะจิตใดขณะจิตหนึ่งที่ได้เคยกระทำต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิเป็นไปเพื่อสนองกิเลสตัณหาอุปาทานความอยากใหญ่ของตนเองความสนุกสนานคึกคะนองหรือรู้ด้วยมาตรบาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการสะกดการครอบงำการกักขังจองจำ การยุยงตะแคงรั่วการเสี้ยมผู้อื่นเกลียดชังหรือพร่ำบ่นกลด่า ทั้งต่อหน้าและลับหลังการสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินของทุกภาคส่วน การสร้างเหตุให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์องค์ครุมหาครุทั้งหลาย การใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาคมอภิญญาทั้งหลายในการทำร้ายทำลายต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่อดวงจิตอื่นทั้งหลายการดูดพลังชีวิตการสะกดการข่มขู่คุกคามการกระทำทรมานการกลั่นแกล้งการเข็นฆ่าประหัตประหารทั้งหลายรวมถึงที่กระทำต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ ตลอดถึงลูกหลานบริวารขององค์มหาบารมีทั้งหลายทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกลักษณะกรรม ตลอดจนถึงขณะจิตใดก็ตามที่คิดจะกระทำต่อภาคส่วนต่างๆต่อการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีต่อการเผยแพร่พระธรรม ต่อความคลี่คลายสว่างไสวในพระธรรมของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิและทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องสนับสนุนส่งเสริมกิจการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีและสายบารมีที่พ่วงพันทั้งหมดทั้งสิ้น สร้างความติดขัดข้องคาในกิจการโปรดสัตว์ทั้งหลาย และทุกๆขณะจิตที่ไม่บริสุทธิ์ต่อพระศาสนาต่อพระธรรมต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์และลูกหลานบริวารขององค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้กรรมวิบากกรรมเหล่านั้นไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามของหมู่เหล่าซาตานภาคมืดภาคมาร และลูกหลานบริวารที่พ่วงพันทั้งหลายบริวารที่พ่วงพันกับบริวารทั้งหลายที่คอยเป็นแขนเป็นขาไม่ว่าจะเป็นภาคทิพย์ภาคหยาบไม่ว่าจะอยู่ภายในวัดอยู่บนสวรรค์มารแห่งหมู่เหล่าตน หรือนี้ไปซ่องสุมกำลังก่อความปั่นป่วนจากภายนอกวัดหรือส่งยานวิถีส่งอภิญญามาก่อความปั่นป่วนสร้างความเดือดร้อนก็ตาม ให้บาปทั้งหลายทั้งที่กล่าวถึงแล้วก็ดีหรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดีทุกๆกรณีกรรม ที่ทำกับทุกๆภาคส่วนให้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับ ไปให้ผลเป็นวิบากเวทนาความเจ็บปวดทุกข์ทรมานต่อหมู่เหล่าซาตานภาคมืดภาคมาร และลูกหลานบริวารตลอดถึงบริวารของบริวารที่คอยเป็นแขนเป็นขาทั้งหมดทั้งสิ้น ให้กลายเป็นทุกข์โทษเป็นความทุกข์เจ็บปวดทุกข์ทรมานเป็นการกัดกินต่อร่างกายเป็นความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นความบีบคั้นกดดันอย่างถึงที่สุดต่อกายและจิตแม้ขณะจิตที่คิดได้กระทำต่อพระศาสนา ก็ให้กลายเป็นความวิปริตวิปลาสความคลุ้มคลั่งกลายเป็นพันธนาการจองจำตีกลับสะท้อนกลับ สะกดกักขังตัวมันเองอย่างแน่นหนาร่วมกันทั้งหมดทั้งสิ้นโดยฉับพลันทันที ไม่ว่าหมู่เหล่าซาตานภาคมืดภาคมารและลูกหลานบริวารเหล่านั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกรรมทั้งหลายจะมากจะน้อยไม่ว่าจะด้วยกายวาจาใจ มีส่วนทั้งทางตรงหรือทางอ้อมทำงานเป็นทีมเป็นเครือข่าย มีส่วนในการส่งเสริมสนับสนุนวางแผนบงการอยู่เบื้องหลัง ให้คำแนะนำไม่ห้ามปรามทัดทานสะกดพวกตนเองหรือดวงจิตอื่น ให้กระทำแทนตนมีส่วนในความสะใจเห็นดีเห็นงามหัวเราะเยาะเย้ยก็ขอให้มีส่วนรับผิดในกรรมนั้นๆเสมอเหมือนกันทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าภาคส่วนนั้นจะเป็นภาคทิพย์ภาคหยาบบริวารและบริวารของบริวาร ที่พ่วงพันทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นลูซิเฟอร์หัวหน้าซาตาน ซาตานระดับหัวหน้าที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์การกลั่นแกล้งรังแกทั้งหมดทั้งสิ้น เหล่าซาตานทั้งหลายพญามาราธิราชฝ่ายปกครองของหมู่เหล่ามาร เสนาธิการมารเหล่าอำมาตย์เหล่าหมู่มารในสวรรค์ชั้นปริมิตสวัตตี เหล่ามารต่างดาวมารต่างแดนตลอดถึงลูกหลานบริวารหรือ เหล่าบริวารในภูมิอื่นทุกๆชั้นภูมิเหล่าภูตผีปีศาจเหล่าอสูรเกจิอาจารย์หมอผีร่างทรง จอมขมังเวทพระสงฆ์แม่ชีฆราวาสและลูกศิษย์สาวกทั้งหมดทั้งสิ้นที่พ่วงพันเป็นกระบวนการเดียวกันไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตามก็ขอให้มีส่วนในการสะกดกักขังจองจำร่วมกันทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่กาลบัดนี้ไปตลอดกาล หมู่เหล่าวิชาวิชาเดรัจฉานวิชาภาคมืดทั้งหลายเหล่าคุณไสยมนต์ดำพวกลองของลองวิชาลองอาคมหรือพวกที่แสวงหาวิชา ที่หมู่เหล่าซาตานภาคมืดภาคมารทั้งหลายดึงเข้ามาในวัดหรือดึงเข้ามาในวัดแล้วเพื่อเป็นสมุนเป็นกำลังไม่ว่าจะถูกหลอกโดยญาณวิถีหรือด้วยความตั้งใจก็ตาม ให้อกุศลวิบากเหล่านั้นที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับ สะกดกลับไปให้ผลเป็นวิบากเวทนาเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานหวาดกลัวหวาดผวา จนไม่สามารถเข้ามาหรือเป็นกำลังให้หมู่เหล่าภาคมืดภาคมารเหล่าซาตานอีกต่อไป ส่วนภาคหยาบที่ให้ความร่วมมือกับเหล่าซาตานภาคมืดภาคมารทั้งหลาย ไม่ว่าจะอยู่ภายในวัดหรือหนีการสะกดไปอยู่นอกวัดเพื่อก่อเหตุก็ตามแต่เป็นกำลังในการส่งยานวิถีเข้ามาในวัดเพื่อสร้างปัญหา หรือจับจองกีดกันที่อยู่ที่อาศัยในวัดจ้องขายเก็งกำไรเป็นการกีดกันขัดขวาง ไม่ให้ผู้โปรดได้มีที่อยู่ที่อาศัยไร้ประโยชน์ต่อการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมี ให้บาปกรรมเหล่านั้นตีกลับสะท้อนกลับไปให้ผลเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเรื้อรังรักษาไม่หายกลายเป็นความวิปริตวิปลาสความคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนสติฟั่นเฟือนในจิตในใจ หากอยู่ในวัดอาศัยวัดเป็นศาสนาเป็นสถานที่ก่อกรรมมืดๆซ่องสุมกำลังเสพอบายมุข ลักขโมยทรัพย์สินของผู้โปรดตัดรอนบั่นทอนทรัพยากร หรือรบกวนรังควานผู้โปรดอื่นๆก็ให้อยู่ยากอยู่ลำบากเดือดร้อนให้ทุกข์บีบคั้นทั้งทางกายทางใจ จนไม่สามารถเป็นกำลังให้เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารอีกต่อไป และให้ที่วาสนาบารมีทั้งหลายที่เคยได้จากองค์คุณเบื้องสูง สูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป และด้วยบารมีของคุณเบื้องสูงทั้งหลายขอให้การสะกดการจองจำและความทุกข์ทรมานนี้คงอยู่ไปตลอดกาลต่อทุกๆตัวตนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและให้บารมีทั้งหลายของเหล่าซาตาน หรือภาคมืดภาคมารและลูกหลานบริวารที่พ่วงพันทั้งหมดทั้งสิ้นที่ใช้ในการเบียดเบียนสรรพสัตว์ทั้งหลายใช้ในการมุ่งร้ายทำร้ายทำลาย ต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายสูญสลายไปทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนถึงบารมีที่ดูดจากภาคส่วนอื่นๆก็ให้กลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไป ให้การสะกดการจองจำนี้มีผลไปตลอดกาลหรือจนกว่าเหล่าซาตานภาคมืดภาคมาร และลูกหลานบริวารทั้งหลายจะน้อมยอมสำนึกด้วยความบริสุทธิ์ใจและน้อมกราบขอขมากรรมต่อองค์คุณเบื้องสูงองค์มหาบารมีทั้งหลายอย่างหมดจิตหมดใจ และยอมยุติความมุ่งร้ายทำร้ายทำลายต่อพระธรรมและองค์มหาบารมีตลอดถึงกิจการโปรดสัตว์อย่างแท้จริง พัฒนาการเหล่านี้ทุกขเวทนาเหล่านี้จึงจะประราชนาการสลายไปหมดสิ้นไปโดยตัวมันเอง ให้การอธิษฐานนี้มีผลครอบคลุมไปถึงหมู่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารตลอดถึงลูกหลานบริวารทั้งหมดที่เคยขัดขวางความสว่างไสวมาแล้วนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ยังไม่สำนึกในความผิดตนหรือมีความพวกที่พยายามจะสานต่อกิจในการกีดกันขัดขวางเหล่านี้ทั้งหมดทั้งสิ้น และให้บารมีที่เคยได้จากคุณพระรัตนตรัยของเหล่าซาตานภาคมืดภาคมารและลูกหลานบริวารที่พ่วงพันทั้งหลายไม่ว่าจะได้มาในยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามให้สูญสลายและกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้น นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป และเมื่อไหร่ก็ตามที่บทอธิษฐานนี้ถูกเปิดขึ้นก็ขอให้มีผลเสมอเหมือนกันทุกๆครั้งต่อเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารและลูกหลานบริวารทั้งหลายโดยทั่วกัน โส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 